ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป ถ้ำทะลุมิตินะครับ อยู่ในจังหวัดราชบุรี เป็นที่แบบว่าลึกลับนิดนึงครับ เส้นทางก็ป่าๆหน่อยครับผมขับช้าๆ ปลอดภัย วันนี้เราได้ใช้โดรนขึ้นบินไปชมกันนะครับ หรือใครจะเดินขึ้นไปชมก็ได้นะครับ เขาทะลุมิตินั้นเนี่ยหรือถ้ำเขาทะลุมิติ อยู่ในตำบลรางบัวอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand เวอร์ชั่นใหม่ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยว man-made ที่ได้นำมาโปรโมทเป็นจุดขายใหม่ ยิ่งสาย adventure ขาลุย ได้เห็นภาพเขาทะลุมิติที่มีลักษณะโดดเด่น ซุ้มประตูโค้งขนาดใหญ่ และเป็นที่ชมวิวพระอาทิตย์ตก หรือหากมองจากด้านล่างขึ้นสู่ข้างบนแล้ว เห็นซุ้มประตูสองซุ้ม ตัดกับสีท้องฟ้า รายล้อมด้วยภูเขา แค่นี้ก็จินตนาการเพลิดเพลินแล้วนะครับ กับทะลุมิติจักรวาลไปไกลเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับ กับ Tourthaibaan ด้วยนะครับผม และหวังว่าเพื่อนๆ จะได้ติดตามคลิปดีๆของเราแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อย่าลืม กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ให้
ให้
ครัวไทยบ้าน
ครัวไทยบ้าน
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ